เฟส1กับเฟส2นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น2เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มให้เพิ่มวัน ก็จะมี
ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดคนหน้าตาดีครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 และ ด้วยความเคารพครับโอ้โหน่ารักมากเลยมาหาผมเลย
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
เดี๋ยว โอ้ย
กับแก้วกาแฟนะครับเราใช้ใครไปชงก็ได้นะครับ จะใช้แก้วไหนดีต้องแก้วกาแฟครับ
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเอ้ามือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่จ้ะมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่และสลับก็สลับกันไปและสลับก็สลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบอกตบไหล่ตบมือ คุณเป็น พนักงานของเขาก็คือทำประกอบเฟอร์นิเจอร์ ผมแปลงเป็นสถานีเหมือนกันนะครับทำกระบวนการเหมือนกันกับ wall cladding ทุกอย่างแต่ฐานเราเปลี่ยน
ก็ เป้าหมายชีวิตก็คงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็
ครับ
คนรอบข้าง
อืม
นะครับที่เกี่ยวข้อง
ครับผม
โดยเฉพาะในหน้าที่การงานก็คืออยากจะทำบทบาทหน้าที่ของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดตรงนี้
โอเคครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ผ่านโอเค ใครผ่านแล้วเก็บจรวดแล้วกลับนั่งที่นะครับ
ก็คือจากผู้ชาย นะคะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าผู้ชายไม่มีความซื่อสัตย์นะคะคือมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็มีผู้หญิงมายั่วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่
เออ เออ เออ
รู้จักยับยั้งตัวเองก็แบบทำให้ตัวเองเกิดอารมณ์แล้วก็ไปนอกใจแฟนอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาแฟนมาเห็นใช่ไหมคะก็แบบยังจะทำร้ายแฟนแบบไม่แคร์ความรู้สึกของแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้ จ้ะ เออ เออ เอาถูกใจปรบมือได้ปรบมือ
ค่ะ
สัตว์ที่มีสังคม
อืม
เวลาเขาทำอะไรกันเขาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยสลายบ้านเรือนแต่ละคน เขาก็ช่วยกัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ปลวกตัวเดียวจะกินบ้านทั้งหลังถูกไหมคะต้องเป็นปลวกทั้งหลังค่ะ
เออ จริงๆเปลี่ยนไปเรียนในทางดีก็ได้นะ
แล้วก็มีพันธกิจปฏิบัติด้วยกันเนี่ย4ข้อด้วยกันนะคะ คือพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิให้ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็พัฒนาระบบบริหารจัดการในเพื่อ
ตอนนี้เริ่มทยอย อันนี้เราต้องพัฒนาทีมครับทำยังไงให้ทีมรองรับ
แต่จะมีทั้งผู้นำทั้ง ท่านนายกอบต ท่านผู้นำหมู่บ้านก็คือ ผู้ใหญ่บ้านนะคะทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเป็นผู้นำ ในบทบาทของตัวเองทุกคนนะคะ
เรารู้แล้วคือนักวิชาการสาธารณสุขคือผอ.รพ.สต.แต่เขามีอะไรที่ใช้สำหรับการเชื่อม อันเนี้ย เราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการทำงานของเราได้แน่นอนอยู่แล้วว่างานแต่ละที่เนี่ย
พยาบาลวิชาชีพเนี่ยเขาจะเอาในแต่ละรพ.สต.ที่เป็นเครือข่าย MPCU เขาเนี่ยมาช่วยงานก่อนนะครับ
ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนกันคือเอาไปใช้ที่ทำงานของเราเองด้วยแล้วก็ได้เห็นแบบ จุดต่างๆที่เป็นจุดดีจุดด้อยที่จะไปปรับระบบของเราได้นะคะทีนี้
ซึ่ง Group Health ที่ชัดที่สุดที่เราต้องใส่ใจในโลกยุคใหม่เนี่ยก็คือ Age Group สุขภาพช่วงวัย นะเวลาเราจะระบุปัญหามันมีหลายเลเวล
ไปยังไปยัง
ยัง ออกกำลังกายกันไหม กินแล้วเหมาะไหมกินแล้วลูกได้ไหมกินแล้วมันเกิดไขมันหน้าท้องไหม กินแล้วแข็งแรงไหมกระดูกดีขึ้นไหมคุยกับตัวเองไหม อันนี้คือคำว่าสุขภาพที่ต้องเห็นตัวเอง
ถนนเนี่ยถ้าตามหลักการนะถ้าสร้างส้วมเนี่ยมันต้องห่างจากแหล่งน้ำ30 เมตรเนาะตามที่เราเรียนมา แต่ไม่มีสักหลังเลย <laughs> ยิ่งทางบริบททางจอมปลวกเนี่ยมันไม่ได้เลย นะครับ
ในเชิงรุกบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่สวนนะคะ ทุกบ้านจะมีผลไม้ เดือนนี้ค่อยดีหน่อย เนื่องจากว่าคนไข้เมื่อวานอย่างเมื่อวันจันทร์คลินิกคนไข้บอกหมอเลยว่า ตอนนี้ผลไม้แพง ผลไม้แพง น้ำตาลคนไข้ก็จะดีขึ้น
มันก็ทำให้ติดรสเค็มนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็มีความเชื่อในเรื่องของทรงเจ้านะคะ แล้วก็มีการทานยาหม้อยาต้มอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
เป็น 3 อย่างก็จะมีปัจจัยด้านบุคคล ปัจจัยก่อโรค แล้วก็ปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ
นะคะทำงานมาเหนื่อยๆได้ของหวานและชื่นใจนะคะ ส่งผลเต็มที่เลยเรื่องโรคเบาหวาน หรือ ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ การกินยาสมุนไพร นะคะ ไม่กินยาหมอหรอกเดี๋ยวไตวาย กินยาสมุนไพรดีกว่า นะคะอันนี้ก็ยังคงเป็นความเชื่อของที่นี่อยู่
อันนี้ก็คือแต่ทั้งสองกลุ่มได้พูดถึงในเรื่องของปัจจัยกำหนดสุขภาพกันหมดทั้งสองกลุ่มจนได้มาซึ่งปัญหาได้มาซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็พยายามดึงศักยภาพของชุมชน
สาเหตุคือเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางการเกษตร เช่น ส้มโอ มะพร้าว
แนวนโยบายที่เขาสั่งให้เรามาให้เราทำเรารู้ประเด็นสำคัญคืออะไรเรารู้ข้อมูลทั้งหมดเลย เรารู้สถานการณ์ทั้งหมดเรารู้วิธีการในการวิเคราะห์เรารู้วิธีการในการสังเคราะห์เรารู้วิธีการในการดำเนินงานตามแผนเรารู้ถึงขั้นที่จะ ลงมือปฏิบัติและประเมินผล แต่จุดสำคัญคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกกลุ่มเป็นแบบนี้หมดเลยทุกรพสตก็เป็นแบบนี้มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เรายัง ไม่ใช่คำว่าขาดนะเรายังไม่กล้าที่จะทำ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนิพาพรเคยชัยภูมินะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางมดนะคะ ซึ่งของโรงพยาบาลบางมดของเราก็บริบทก็คือเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่เข้าร่วมรับงานปฐมภูมินะคะ ทีนี้ความคาดหวังในการมา อบรมหลักสูตรนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ทางอาจารย์จากวสส.สุพรรณบุรีนะคะที่ได้ เชิญให้มาพัฒนาศักยภาพนะคะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะสิ่งที่คาดหวังก็คือก็จะได้มุมมองในส่วนของว่านักวิชาการสาธารณสุขในงานปฐมภูมิเนี่ยก็จะมีบทบาทหน้าที่อะไรนะคะสิ่งแรกเลยที่ได้เห็นหลักสูตรก็คิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดีที่จะพัฒนาศักยภาพนะคะได้เรียนรู้ถึงบริบทนะคะเป็นการศึกษาดูงานนะคะจาก ที่เป็นเขตชุมชนเมืองนะคะซึ่งเป็นเขตที่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลบางมดที่รับผิดชอบอยู่นะคะแล้วก็อยากให้หลักสูตรนี้พัฒนาปรับปรุงก็คือ การศึกษาดูงานครั้งหน้าก็อยากจะลงศึกษาชุมชนค่ะที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของ อย่างเช่นสม.แม่กลองนะคะก็อยากจะเห็นทางชุมชนของเขาว่าบริบทของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็ หน่วยงานของเขาหรือว่าชุมชนของเขามีความเข้มแข็งอย่างไรค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อหทัยรัตน์นามสกุลยุพาพินนะคะ เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานจากโรงพยาบาลดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ความคาดหวังจากการอบรมครั้งนี้นะคะ 1 คือรู้บทบาทหน้าที่ของนักวิชาการสาธารณสุขในการปฏิบัติงานใน PCC 2. รู้แนวทางในการดำเนินงาน PCC หรือระบบสุขภาพปฐมภูมิ สำหรับสิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้คือ 1 เลย เรารู้ และเราก็ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของนักวิชาการสาธารณสุขในระบบบริการปฐมภูมิ และสิ่งที่อยากจะ เพิ่มเติมหรือแนะนำสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือในเรื่องของ รูปแบบการศึกษาหรือการสื่อสารหรือการถ่ายทอดเนี่ยค่ะโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นเรื่องของ Health Literacy นะคะในรูปแบบของการอบรมครั้งนี้ รู้สึกว่าการสื่อสารหรือการถ่ายทอดข้อมูลมาถึงผู้รับการอบรมเนี่ย ผู้รับการอบรมยังเข้าไม่ถึงนะคะเหมือนยังได้รับสารไม่เพียงพอนะคะทำให้ที่มีอยู่แล้วเนี่ย กับที่ได้รับมาใหม่ปนกันแล้วเกิดความสับสนนะคะ ข้อที่2เลยคือสำหรับการไปแหล่งดูงานอยากให้ทางผู้จัดนะคะเพิ่มตรงที่ว่าวัตถุประสงค์ของผู้เข้ารับการอบรมกับ สิ่งที่แหล่งดูงานเตรียมมาเนี่ยให้มันตรงกันเพื่อที่เวลาไปรับข้อมูลมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นเรื่องเดียวกันค่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมธกรเมธาวงศกรนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโพชุมพล อยู่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับเรื่องของความคาดหวังในการที่จะเข้าอบรมในหลักสูตรนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบเลยครับว่า PCC คืออะไรนะครับ แต่พอได้เข้ารับการอบรมแล้วนะครับ ก็ทำให้ได้ทราบว่า PCC เนี่ยคือ เป็นศูนย์รวมนะครับในการที่จะกลับไปสนองงานให้กับประชาชนในการดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โดยการพัฒนาสมรรถนะของนักวิชาการสาธารณสุขนะครับให้มีความรอบรู้นะครับเป็นผู้นำเป็นแกนนำในบริบทที่จะต้องเป็นเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาการนำองค์กรนะครับเพื่อการมีสุขภาพดีของประชาชน เพราะ PCC นั้นถ้าเกิดว่าเต็มรูปแบบขึ้นมานี้ ก็จะมีทั้งคนเงินของ เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาองค์กรของเรานะครับ แล้วก็ทำงานอย่างเต็มรูปแบบ ลดการแออัดประชากรประชาชนผู้มารับบริการ ที่จะต้องไปแออัดอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวนะครับสำหรับข้อเสนอแนะนะครับในเรื่องของการศึกษาดูงานสำหรับการจัดแหล่งศึกษาดูงานนะครับ ในการดูงานในเฟสแรกนะครับ ควรจะได้ทราบนะครับว่า ปัญหาของพื้นที่นั้นคืออะไร และนำไปเป็นโจทย์เพื่อที่จะกลับมาในรอบที่ 2 พอการดูงานในรอบที่2เนี่ยครับอยากให้ มีการเตรียมพื้นที่เตรียมชุมชนนะครับเพื่อดู case study ในส่วนที่เป็นปัญหาของชุมชนที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่ ภูมิใจนะครับที่ได้มาในหลักสูตรนี้เลยก็คือ คิดว่าทางวสสสุพรรณบุรีเองเนี่ยได้พัฒนาสมรรถนะของนักวิชาการให้มีความเป็นผู้นำเป็นนักคิดและวิเคราะห์ ให้ครบกระบวนการ เพื่อมีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่าง มีองค์ความรู้ครับขอบคุณครับ